สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ สิบ อันดับนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะครับ เฮ้ย อันเนี้ยต้องบอกกันก่อนนะครับผมว่ามูลค่ามากที่สุดในโลกเนี่ยไม่ได้แปลว่าค่าตัวที่เขาเคยซื้อขายมาแล้วเนี่ยแพงที่สุดในโลกนะครับ มูลค่าก็คือมูลค่าณตอนนี้เนี่ยถ้ามีคนอยากซื้อเข้าไปเนี่ยมูลค่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมูลค่าตรงนี้ก็ได้ถูกประมาณการเอาไว้ โดยการประมาณการนี้เนี่ยก็ได้ถูกประมาณการโดยเว็บรวบรวมสถิตินักบอลรวบรวมสถิติเกมฟุตบอลสโมสรฟุตบอลชื่ออย่างอย่าง Transfermarkt นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นเว็บที่จะคอยรวบรวมสถิตินักบอลต่างๆเนี่ยเอาไว้นะครับสถิตินี้เองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนับว่าเป็นมูลค่าประจำเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเดือนนี้เนี่ยแหละตอนนี้ใครอยู่เท่าไหร่กันบ้างนะครับอันนี้บอกด้วยว่ายิ่งเด็กยิ่งแพงนะครับผมไม่ได้แปลว่าคุณแบบโอ้โหอยู่ top form เลยเนย์ม่าเมสซี่โรนัลโดอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับผมซอนเฮืองมินนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้แพงมากก็ได้เพราะว่าไอ้ค่าตัวมูลค่าเนี้ยเขาต้องประเมินด้วยว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วเนี่ยเล่นได้อีกนานขนาดไหนไม่ใช่ซื้อไปแล้วแบบเล่นได้ทีเดียวเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนที่ค่าตัวแพงส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมมูลค่าสูงๆเนี่ยก็จะเป็นดาวรุ่งเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับจะมีไม่กี่คนนะครับผมที่แบบว่าเฮ้ยอายุเยอะแล้วเนี่ยนะครับถึงจะติดมาใน list ได้จริงๆอ่ะบอกเลยก็ได้ว่าใน list เนี่ยนะครับผมมีแค่คนเดียวนะครับที่หลุดเข้ามาแล้วอายุเยอะแล้วอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปี ที่เหลือเนี่ยไม่มีใครเกิน ยี่สิบสาม ปีเลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ สิบ จามานมูเซียล่าเด็กอัจฉริยะแห่งไบเอิร์นมิวนิกที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าฟอร์มของเขาอะไม่ได้แพ้ตัวของเออร์ลิงฮาลันด์หรือว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้เลยนะครับและเขาเนี่ยก็เด็กกว่าด้วยนะอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับผมมูลค่าในตอนนี้เนี่ยถูกประมาณอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโรนะครับแต่ซื้อจริงเนี่ยอาจจะแพงกว่านั้นนะครับผมเพราะนี่คือมูลค่าไงแต่แบบสโมสรบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากขายให้อะอยากขายให้ร้อยล้านเอาไหมไม่เอาก็ไม่ต้องเอามันก็เป็นไปได้นะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมมาดูคนต่อไปกันดีกว่านะครับผมอันดับที่เก้าเนี่ยนะครับเป็นดาวรุ่งจากยูเวนตุสนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือตัวของดูซานวลาโฮวิชนะครับผมดาวรุ่งวัยยี่สิบสองของยูเว่นี้เนี่ยนะครับถูกประเมินมูลค่าของเขาเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านยูโรนะครับผมก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับต่อจากนั้นเองนะครับผมไปที่อันดับที่แปดกันเลยดีกว่าอันดับที่แปดเนี่ยนะครับผมเป็นเพียงคนเดียวใน list นะครับที่เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นดาวรุ่งแล้วอ่ะเป็นแบบนักเตะที่อยู่ในช่วง peak แล้วก็เริ่มจะอยู่ใน curve ลงของช่วง peak แล้วด้วยนะครับนั่นก็คือตัวของแฮร์รี่เคนนะครับตัวของเขาเนี่ยค่าตัวแพงด้วยเหตุผลหนึ่งเนี่ยเพราะเป็นคนอังกฤษด้วยนะครับผมลีกอังกฤษมันแพงอะถูกไหมแล้วก็ลีกอังกฤษอ่ะเขาก็ต้องการนักเตะอังกฤษแบบมันจะได้แบบเหมือนค่าพรีเมียมมากกว่าอยู่แล้วนะครับทำให้ค่าตัวของแฮร์รี่เคนเนี่ยถูกประมาณอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านยูโรเลยนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอันดับที่เจ็ดเนี่ยนะครับมากับปืนใหญ่อาร์เซนอลดีกว่านะครับผมกับตัวของบูกาโยซาก้านะครับดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับผมเป็นดาวเตะอนาคตไกลนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่ามูลค่าก็สูงมากๆเลยนะอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านเท่ากับตัวของแฮร์รี่เคนเลยแต่โอเค เราเห็นอายุแบบน้อยกว่าเนี่ยเราก็จะใส่อันดับมันสูงกว่าแล้วกันนะครับเพราะถือได้ว่ามี potential มากกว่านะครับผมแล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยในอันดับที่ห้ากับอันดับที่หกอ่ะอายุเท่ากันนะครับแต่แก่กันที่จำนวนวันมากกว่านะครับผมโดยมูลค่าการประเมินเนี่ยก็อยู่ที่เก้าสิบล้านทั้งคู่เลยเท่ากับว่า ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยเก้าสิบล้านหมดเลยนะครับผมโดยอันดับที่หกเนี่ยคือจูดเบลลิงแฮมจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมอายุสิบเก้าปีกับมูลค่าอยู่ที่เก้าสิบล้านนะครับแล้วก็อันดับที่ห้าเนี่ยเป็นเปดี้ของบาซ่านะครับผมอายุสิบเก้าเหมือนกันแต่เด็กวันกว่านะครับผมแล้วก็มูลค่าเท่ากันอยู่ที่เก้าสิบล้านนั่นเองแล้วจากนั้นเองเนี่ยจะขึ้นมาในอันดับที่สี่แล้วนะครับผมอันดับที่สี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในอังกฤษเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนาะนั่นก็คือตัวของฟิลโฟเดนนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี้ยตัวของเขาก็อายุยี่สิบสองนะครับผมมีมูลค่าการประเมินเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านยูโรนะครับนี่ก็คือตัวของฟิลโฟเดนนะครับผมใครชอบไม่ชอบฟิลโฟเดนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้แต่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะโฟเดนเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มสุดละแบบชอบอ่ะมันเล่นได้แบบหลากหลายมากๆเลยแล้วก็มีแนวทางการเล่นที่แบบเออสร้างสรรค์อะไรแบบเนี้ยผมเลยชอบโฟเดนเป็นพิเศษเลยนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอันดับที่สามเนี่ยนะครับมาจากจรวดทางเรียบของ Real Madrid นะครับผมวินิซิอุสจูเนียร์นั่นเองครับอายุยี่สิบสองเหมือนกันนะครับผมมูลค่าการประเมินเนี่ยสูงกว่าฟิลโฟเดนอยู่ที่สิบล้านยูโรนะครับทำให้มันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยอันดับที่สองกับหนึ่งเนี่ยก็คงไม่ต้องเดากันหรอกว่าเป็นใครนะครับผมมีอยู่แค่สองคนเท่านั้นแหละนั่นก็คือเอ็มบัปเป้กับเออร์ลิงฮาลันด์นั่นเองนะครับสองคนนี้เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผมอันดับที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านอันดับที่สองอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับผมอ่ะมาลองเดากันดีกว่าว่าใครอันดับหนึ่งใครอันดับสองนะครับให้เวลาเดากันก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเปิดเผยอันดับหนึ่งเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าบอกอันไหนมาก็รู้อีกอันทันทีครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมก็คือตัวของดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเออร์ลิงฮาลันด์นั่นเองนะครับและอันดับที่สองเนี่ยก็คือตัวของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมเออร์ลิงฮาลันด์ณปัจจุบันนี้อายุยี่สิบสองปีนะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยอายุที่ยี่สิบสามปีนั่นเองแต่ซื้อจริงๆเนี่ยอาจจะแพงกว่านั้นก็ได้นะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วแล้วผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ